แม่เบสท์ รักษ์วนีย์เปิดใจครั้งแรกหย่าสมรัก พร้อมเล่าความรู้สึก เรียกว่าแม้จะหย่ากันไปแล้วแต่ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูกๆได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องสำหรับคู่ของสมรักคำสิงห์กับอ้อยสวนีที่ในตอนนี้ยังอยู่ร่วมบ้านกันได้ โดยล่าสุดรายการแฉได้เชิญเบสท์ รักษ์วนีย์และคุณแม่อ้อยมาเปิดใจกับชีวิตปัจจุบัน ด้านคุณแม่อ้อยเผยว่าโสดค่ะ อุ๊ยรู้งี้น่าจะโสดตั้งนานแล้ว ทุกวันนี้มีความสุขมากๆเลย อยู่กันแบบพ่อของลูก เขาก็อยู่บ้านนอนบ้าน เขาก็มีสิทธิ์เป็นพ่อของลูก นอนคนละห้อง สาวเบสบอกต่อว่าดีแล้วค่ะ คบกันแล้วไม่สบายใจเป็นเพื่อนกันก็ดี ถ้าวันหนึ่งหนูโตขึ้นมีลูกเลิกกับแฟน หนูคงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเพื่อดูแลลูก คุณแม่เผยต่อว่า ก่อนหย่าก็คุยกับลูกๆแล้ว ลูกบอกเอาที่แม่สบายใจ ยอมรับอดีตเคยโดนจ้างให้หย่า เพราะเขาเพิ่งได้เหรียญมา แต่ย้อนไปก็ไม่หย่าเพราะอยากมีลูกได้ลูกดีด้วย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ